สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่คือรายการ Black Hawk Down ที วี นะครับ ไม่ได้อัดคลิปกันนาน อันนี้มาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นมุมมองปกติก่อน โอ้ย เครื่องก็ช้าเหลือเกิน ครับ นี่ก็กฎของเซิร์ฟนะครับ ข้อหนึ่งห้ามพูดคำหยาบ ข้อสองห้ามขอ โอ พี ข้อสามห้ามเกรียนนะครับ ข้อสี่ห้ามบินใน พี วี พี นะฮะ ข้อห้าคนที่มียศห้ามแจกของให้คนปกตินะครับ แบนด้วย โอ้โห ข้อหกห้าม ที พี พบมาฆ่าวัด <laughs> ข้อเจ็ดห้าม ที พี หาแอดมิน มันก็น่าจะควร ข้อที่แปดห้ามขอเงินและ ขอเงินขอของจากแอดมิน อ๋อ แล้วก็ไม่รู้ยศนะครับ วี พี ปกติ ห้าสิบทู นะครับ วี พี บวก เก้าสิบทู อันนี้อ่านว่า Elite ยังไงไม่รู้ สองร้อยทู นะฮะ อันนี้ก็อะไรไม่รู้ สามร้อยทู อันนี้ก็เทพทู ห้าร้อยทู ฮะ ยูทูบเบอร์ หนึ่งพัน ซับสไครบ์ อ่า แล้วก็นี้ก็คำสั่งที่จะใช้ได้แต่ละอันนะครับ อันนี้ก็กิจกรรม แต่อันนี้ไม่มีนะฮะ เซิร์ฟยังไม่เปิดฮะ นี่ก็ชื่อแอดมินในเซิร์ฟนะฮะ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ฮะ อันนี้ก็คำสั่งพื้นฐานนะฮะ มีซื้อโพนะครับ ที พี แล้วก็ set home แล้วก็ทับ spawn นะฮะ แล้วก็ล็อกกล่อง แล้วก็ข่าวสารต่างๆ อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะ อ๋อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้ก็จุดวาร์ปนะครับ มีป้ายตรงๆเลย อันนี้ก็ร้านอาหาร โอ้โห แต่ป้ายก็มีสองอันอะ ตรงนี้ก็โต๊ะ enchant นะครับ ตรงนี้ก็แร่ เพชรหาย <laughs> ตรงนี้ก็ร้านขายผักนะฮะ พวกเมล็ด อ่า นี่ก็ของฟรีนะครับ ของฟรี <laughs> เหมือนจะไม่มีอาวุธต้องไปคราฟเอง อ๋อ ก็วนกลับมาที่เดิมละ งั้นก็ขอ งั้นก็ขอ ขอทำการ เอ่ม แบบนะครับ บังปิดสวยๆ ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ